สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมช่องของเฮา มื้อนี้แม่มะสิพานึ่งข้าวเหนียวกินกับแกงเห็ดละจ้า ก่อนเข้าไปรับชมช่องเฮา แม่มะขอบอกว่าช่องของเฮาเป็นช่องไลฟ์สไตล์ มีคลิปทุกรูปแบบทุกสไตล์ หลายประเภท ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไป บัดนี้เฮาก็ขอเอาข้าวเหนียวมาแช่จักครึ่งชั่วโมง ก่อนสิไปทำการแกงเห็ด ข้าวเหนียวนี่เป็นข้าวเหนียวใหม่ แช่ครึ่งชั่วโมงก็นึ่งได้แล้ว ก่อนสินึ่งข้าว ก่อนสิแช่ข้าว เฮาก็จะเอาข้าวมาล้างจักสองน้ำ ล้างแป้งข้าวเขาออกหลายๆ ให้ข้าวเขาสะอาด เพราะว่าข้าวใหม่เขามีแป้งหลาย สิเฮ็ดให้ข้าวเพิ่นเหนียวแฉะ แป้งข้าวออกหลายๆ ข้าวเพิ่นก็สิอ่อนนิ่มดี บัดนี้เราก็มาเตรียมเห็ด เห็ดแชปียองจ้า แล้วก็เห็ดนางฟ้า เห็ดหูหนู เห็ดนางฟ้า สามเห็ดมาแกงใส่กัน แล้วก็มีบักบวบ บวบหอม มีใบแมงลักหรือผักอีตู่นั่นล่ะจ้า แม่มาก็สิมาเอาเห็ด ตัดก้น ตัดหาง ตัดรากเพิ่นออก เพื่อเอาไปล้างทำความสะอาดก่อนสินำมาแกง มื้อนี้ก็สิแกงเห็ดสามอย่าง มีเห็ดนางฟ้า หรือเห็ดนางรม แม่มาก็สิเรียกอันเดียวกันเป็นเห็ดนางฟ้าเด้อจ้า แล้วก็สิมีเห็ดหูหนูดำ มีเห็ดแชปียอง บ่แม่นเห็ดออรินจิเด้อจ้า ที่แรกแม่มาเอิ้นผิด เป็นเห็ดแชปียองนะคะ แม่มาก็สิเอามาแกงรวมกัน แกงใส่น้ำยานาง แม่มาก็สิเอาเห็ดไปล้าง ทำความสะอาดซะก่อน บัดนี้เราก็เอาเห็ดมาผ่า ผ่าตัดครึ่งให้พอดีคำ ตอนใดใหญ่ ดอกใดใหญ่ก็ผ่าสี่ สี่อันเด้อจ้า เห็ดแชปียอง แม่มะก็เอามาลองแกงเบิ่ง เคยแต่เอาไปปิ้ง เอาไปย่าง เอาไปย่างก็หอม แซ่บอร่อย ลองเบิ่งเด้อจ้า มื้อหน้าสิมาเฮ็ดให้เบิ่งว่าย่างแบบใด ใส่หยังแหน่ เคยเฮ็ดแล้ว กินกับข้าวร้อนร้อนแซ่บแซ่บจ้า เห็ดดอกใดใหญ่เราก็ตัดสี่เทื่อ เห็ดดอกใดน้อยเราก็ตัดสองเทื่อพอดีคำจ้า มีเห็ดนางฟ้า เห็ดนางรม ดอกใดใหญ่เราก็ตัดออกครึ่งกัน ดอกใดน้อยเราก็บ่ต้องตัดพอดีคำ บัดนี้ก่อนสิแกงเห็ดก็สิมานึ่งข้าวซะก่อน นึ่งข้าวเหนียวไว้กินกับแกงเห็ดจ้า ทีนี้เราก็แบ่งเอาข้าวที่เราได้มาแล้วเอาไปนึ่ง แบ่งเอามาตำเฮ็ดข้าวเบือไว้ใส่แกงเห็ด ตำให้เพิ่นละเอียดเด้อจ้า เวลาไปแกงข้าวจั่งสิบ่เป็นเม็ดเม็ด ตำข้าวเบือละเอียดแล้วเราก็เอาพริกลงมาตำ อย่าตำใส่พร้อมกัน ข้าวเพิ่นสินานละเอียด เพิ่นสิละเอียดช้า เดี๋ยวเพิ่นสิตำบ่แหลกจ้า หรือเพิ่นสิตำบ่ละเอียดนั่นเองเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำยานางลงมาคนใส่ มาละลายน้ำข้าวเบือ ละลายแป้งให้เพิ่นละลายจากกัน สิบ่ได้จับกันเป็นก้อน ทีนี้ก็เอาเห็ดลงใส่หม้อ เอาบักบวบมาหั่น ลงแกงใส่พร้อมกันเลย ใส่บักบวบนำ เวลาแกง สิได้หอมหอมบักบวบ เวลาหั่นบักบวบให้หั่นเป็นสามเหลี่ยม สมัยเป็นเด็กน้อย หั่นเป็นวงกลม ถูกแต่อีแม่ฮ้าย เพิ่นว่ามันบ่มีเนื้อบักบวบ ทีนี้ก็มาเด็ดใบแมงลัก หรือใบผักอีตู่ บ้านข้อยเอิ้นใบผักอีตู่จ้า ใบก็ช้ำๆจักหน่อย ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ เพิ่นก็ได้ช้ำ บ่ทันได้แกง ใบงามๆก็ยังมีอยู่ ใส่ได้อยู่จ้า บัดนี้ก็สิมาสิกข้าวก่อนสิแกงเห็ด เตรียมเครื่องแกงเห็ดไว้แล้ว มาสิกข้าวกับข้าวก่อน ให้เพิ่นสุกเสมอกัน แล้วแล้วก็เอาข้าวมาส่าย ส่ายคาหวดนี่ล่ะจ้า เพราะว่านึ่งบ่หลาย ก็สิสิกใส่กระติบข้าวเลยจ้า ข้าวร้อนร้อนอ่อนอ่อนเด้อจ้า บัดนี้ก็สิเอาเห็ดมาแกง ได้เวลาแกงเห็ดแล้วจ้า ตั้งหม้อไว้ก็ใส่น้ำปลา แม่มาก็ใส่ปลาแดกจักหน่อย หรือปลาร้าจักหน่อยจ้า ก็สิตั้งให้หม้อเพิ่นเดือดก่อนเด้อจ้า ก็ค่อยใส่น้ำข้าวเบือลงไปทีหลัง ถ้าใส่พร้อมกัน ข้าวเบือเพิ่นสิติดก้นหม้อ เพิ่นสิไหม้หม้อก่อนสุกจ้า สิได้บ่ต้องมานั่งคนดู๋ดู๋บ่อยบ่อย แม่มาก็เติมเกลือลงไปจักหน่อย กับผงนัว รอให้น้ำเพิ่นเดือดอีกจักหน่อย ได้เวลาชิมแล้วจ้า ตอนนี้แกงเห็ดก็แล้วล่ะจ้า ใส่ผักคุณตู่ลงไป ขั้นตอนสุดท้าย น่ากินบ่จ้า แล้วล่ะจ้า แกงเห็ดของแม่มะ บัดทีนี้ก็ได้เวลากินข้าวแล้วจ้า มาเด้อจ้ากินข้าวกับแกงเห็ด แกงเห็ดร้อนร้อน ข้าวก็ร้อนร้อนจ้า แม่มาขอเวลาไปกินข้าวก่อนเด้อจ้า หากมักหรือชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้แม่มะแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไป คลิปแม่มะก็มีหลายรูปแบบหลายสไตล์ เบิ่งแล้วก็อย่าเบื่อเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้แม่มะเด้อจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า